ท่านผู้ชมครับโซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนนะครับนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการเกษตรนะครับอันนี้จะเป็น ร้านนะครับที่ ขายนะครับเครื่องเครื่องสับหญ้านะครับเครื่องบดเครื่องอัด หัวอาหาร นี่ครับท่านผู้ชม นะครับราคาเครื่องเปล่า แปดพันกว่า โอ้ อันนี้จากบริษัทอะไรพี่
จากสุรินทร์ครับผม
จากสุรินทร์ โอ้
ผลิตการเกษตร
โอ้ครับ
ผลิตการ
โอเคครับ นี่ครับเป็นไงครับคุณลุงเซิงวัว สนใจสักเครื่องไหมครับไปบดอาหารไว้ให้วัว
สนใจอะ
<laughs> อันนี้เป็นหัวอาหารอะไรครับ
อาหารสัตว์ทั่วไปครับผมไก่เป็ดอย่างเงี้ยครับอาหารปลาก็ทำได้
อ๋อ
แล้วแต่แล้วแต่วัตถุดิบของลูกค้า
นี่ครับไปดูต่อไปครับโซนต่อไป อันนี้เป็นเครื่องสับหญ้าท่านผู้ชมพอดีเลยครับ อ่านายฮ้อยพาชมวัวนะครับต้องชมตอนนี้ให้ได้นะครับ นี่เป็นเครื่องสับหญ้า เดี๋ยวจะให้คุณลุงนะครับไปสัมภาษณ์นะครับผู้ขาย อันนี้เป็นเครื่องสับหญ้าเครื่องอัดเมล็ด เครื่องอัดเม็ดหัวอาหารสัตว์นะครับ ท่านผู้ชม มาจากจังหวัดสุรินทร์ ช้างดำสุรินทร์นะครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม สับหญ้า
ความละเอียดของหญ้าที่สับออกมา
ถ้าสับละเอียดเยอะมากเนี่ยดีไหม
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่วัวเขาจะ ถ้าหญ้าแก่ ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับนี่ก็ถือว่าในอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้อยู่ครับ
อืม
แต่บางเครื่องก็จะละเอียดกว่านี้วัวก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อ๋อครับ อ๋อ
เราลองสอบถาม
ได้นะครับ
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเครื่อง
ตัวนี้เป็นเครื่องอัดเม็ดหัวอาหารครับผม
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้เราจากบริษัทอะไรครับพี่
อ่าของช่างดำสุรินทร์ครับตัวนี้เลยนะครับ
ช้างดำสุรินทร์มาจากจังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เครื่องนี้อ่าจะเป็นเครื่องอัดเม็ดหัวอาหารนะครับ
ครับ
เป็นที่หัวอาหารไก่นะครับรูขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามมิลนะครับเหมาะสำหรับพวกเป็ดไก่เรานี่แหละนะครับแต่ถ้าเป็นอัดเป็นมูลสัตว์นะครับก็จะเป็นอย่างนี้
ครับผม
อ๋ออันนี้อัดมูลสัตว์ใช่ไหมครับนี่
มูลสัตว์ครับพูดง่ายๆก็ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายเราแหละ
อ๋อครับ
ครับผมสามารถเอามาอัดในเครื่องด้วยกันได้
คือเครื่องเดียวเนี่ยสามารถอัดได้ทั้งหัวอาหารแล้วก็อัดมูลเป็นปุ๋ยก็ได้เป็นหัวอาหารก็ได้คือในเครื่องเดียว
ทั้งปุ๋ยใช่ ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมนวัตกรรมทางการเกษตรนะครับ
ครับผมถ้าเป็นเครื่องราคาเครื่องก็นะครับถ้าเป็นเครื่องเปล่านะครับก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับราคาก็พอไปได้
อ๋อ
ครับ
โอเคครับ
นะครับถ้ารวมมอเตอร์หนึ่งแรงใช้งานได้เลยก็ แปดพันห้าร้อย
อ๋อ
ครับผม
โชว์โชว์โชว์สักหน่อยได้ไหมพี่
ได้ครับได้
นี่ครับเดี๋ยวเราจะเป็นอัดหัวอาหารโชว์นะท่านผู้ชม ใส่ลงไปแล้ว โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมนะครับจากช้างดำสุรินทร์ครับ นี่ นี่ครับเบอร์โทรศัพท์
แล้วจบจากม.อุบลนะครับเดี๋ยววันที่ประมาณวันที่ยี่สิบหกนะครับก็ไปเจอกันได้ที่งานเกษตรที่สุรินทร์จัดต่อเลยนะครับผม
อ๋อ โอเคครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับโซนนี้เป็นเครื่องฟักไข่นะครับแบบธรรมชาติ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เออนี่ครับ เครื่องฟักไข่ท่านผู้ชม โอ้สำหรับผู้ใดนะครับเลี้ยงไข่นะครับอยากจะซื้อเครื่องฟักไข่ไปนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ เครื่องฟักไข่อุบลจากบริษัทเจริญเกษมการเกษตรนะครับวิศวกรรมจำกัด
เจริญเกษมการเกษตร
โอ้ครับ
และวิศวกรรม
เดี๋ยวให้พี่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับเครื่องราคาเท่าไหร่ยังไงครับ
อ๋อ อันนี้เป็นระบบแมนนวลเครื่องเล็กก็ราคาอยู่ ห้าพันห้าฟักไข่ไก่ได้
ห้าพันห้า โอ
ร้อยห้าสิบฟ้อง
ฟักไข่ไก่ได้ครั้งละ
ร้อยห้าสิบฟอง
ร้อยห้าสิบฟอง
ค่ะ
ห้าพันห้า
ค่ะห้าพันห้า
โอ้ครับ
ก็จะมีราคาห้าพันเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีดูดความความร้อน อันนี้คือตอนนี้อากาศร้อนเกินตัวนี้ไฟดับแต่ว่า อุณหภูมิยังทำงานดูดออก อันนี้ราคาห้าพันห้าต่ำสุด
โอ้ดำสุด
แมนนวลนะคะ
อ๋อเป็นแมนนวล
ก็จะมีสามร้อยฟอง
อ๋อแล้วสามร้อยฟองก็เป็นแมนนวล
แมนนวลสามร้อยฟอง
อ๋อมีแบบอัตโนมัติด้วยใช่ไหมครับ
อัตโนมัติก็มีมีอัตโนอัตโนมัติเล็กก็เจ็ดสิบฟอง ราคาอยู่ห้าพัน
มันแตกต่างกันยังไงครับอัตโนมัติกับไม่อัตโนมัติเนี่ย
อ่าอัตโนมัติก็ ชุดควบคุมตัวนี้มันจะมีแตกต่างกันก็คือ ตัวนี้พลิกกลับไข่เอง
อืม
ค่ะถ้าเป็นแมนนวลก็จะไม่พลิกกลับไข่
อ๋ออันนี้คือสามารถพลิกกลับไข่ได้เอง
ใช่ใช่ ทุกสองชั่วโมงมันจะกลับไข่เอง
อ๋อ อ๋อนี่ครับมันจะกลับไข่
อ่า อันนี้ปรับปรับให้ดูนะคะ
อ๋อครับ
รุ่นนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบฟองรวมรวมรวมข้างล่างด้วยค่ะ
อ่ารุ่นนี้เจ็ดสิบฟอง
รวมข้างล่างด้วย
อ๋อครับ
อ่า แล้วก็จะมี อันนี้ร้อยฟอง
อันนี้ร้อยฟอง
ไข่ไก่ร้อยฟอง เป็นระบบอัตโนมัติเหมือนกัน ก็จะจบ อันนี้ไม่ต่อไป ก็จะกลับไปกลับมาเหมือนกัน เราสามารถทำได้อ่าออเดอร์ได้หลายหลายฟองได้ มีสี่ร้อยฟองหกร้อยฟองพันฟอง อันนี้เป็นตู้เป็ดไข่เป็ดพันฟอง
อันนี้พันฟอง
ไข่เป็ดนะคะ
อ๋อ
เป็ด อันนี้เป็นไก่ค่ะ
<laughs> นี่ครับอันนี้ฟันฟอง
มันผสมมันผสมกัน
ถ้าเป็นเครื่องใหญ่นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ราคาอยู่สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นอ๋อ
ค่ะไข่เป็ดแต่ถ้าเป็นฟันฟองไข่ไก่ก็ราคาอยู่สองหมื่นสาม
อืมแล้วถ้าผู้ชมเนี่ยสนใจที่อยากจะสั่งซื้อได้โทรสั่งซื้อระบบในออนไลน์ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์อะไรบ้างครับ
ได้ค่ะ ศูนย์แปดหกแปดเจ็ดเจ็ดสามศูนย์สองห้า
โอเคครับ
เจริญการเจริญการเกษตรและวิศวกรรมนะคะ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเครื่องฟักไข่นะครับ มีทั้งแบบที่เป็นแมนนวลและแบบอัตโนมัตินะครับ